เอ้ยตัวนี้เหมือนไอ้สุขสันต์ ใช่ไหมหูแหว่งๆเนี่ย สุขสันต์ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย สุขสันต์ตัวเมีย ตัวเนี้ยชอบเข้ามาเล่นกับรถ
อืมสุขสันต์เนี่ยนะ
อืม
นี่งาหลวงปู่
อ่าระหว่างเจ้างากับ เอ่อ คุณสุขสันต์ นะ อ่าเจ้างาเพศผู้สุขสันต์เพศเมีย อ่าจีบกันอยู่จีบกันอยู่ อืม อ่าตอนเจ้างาทองคุณสุขสันต์ อยู่ในโรงยางครับตอนนี้ อยู่บ้านองทิ บ้านองทิ ตำบลท่าขนุนนะครับ อืมเจ้างาทองสวยมาก อ่านี่เป็น ลักษณะอย่างหนึ่ง เป็นการดมเพื่อเตรียมความพร้อมว่ามีความพร้อมหรือเปล่าที่จะ อ่า เนี่ย สำหรับเจ้างาก็เป็นช้างในตระกูลอัคนีพงศ์ นะ อัคนีพงศ์ เป็นช้างที่สร้างโดยพระเพลิง ตามตำรา กำเนิดช้างนะครับ เป็นช้างงา หลายๆคนจะถามว่าทำไมช้างของนี้ไม่มีงาจริงๆมีนะครับมีมีหลายตัวแต่ว่าอีกสามตัวใหญ่ๆไม่ยอมออกมา อยู่แนวเขตแดนติดกับพม่า เท่ากับว่า ช้างของนี้มีทั้งหมดสี่ตัวที่มีงา นะก็อีกไม่นานก็คงจะมีนะครับเพราะว่าได้ผสมพันธุ์กัน หลายครั้งแล้ว นะอีกหน่อยก็จะมีลูกเจ้างาเนี่ย ไอ้นี่เป็น เขาเรียก งาปลีนะครับงาปลี เอองาหวายงาหวายเป็นงาเล็กไม่ใหญ่ ถ้าเป็นงาปลีเนี่ยมันจะใหญ่นะมันจะแตกต่างกันสำหรับ ลักษณะของช้างงานะครับงาปลีงาหวาย งาปลีเนี่ยจะใหญ่ส่วนงาหวายนี่จะเรียวแหลมเล็กยาวไม่ยาวนัก ถ้าเป็นงาปลีเนี่ยจะยาวมาก นี่ก็สวยงาม นะครับสวยงามระดับหนึ่งสำหรับ ช้างป่าทองผาภูมิเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้นยางมันเยอะก็เลยถ่าย ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะ เพราะยางมันบัง แต่บริเวณนี้มีช้างอยู่ประมาณหกสิบตัวนะ ไอ้เจ้าสุขสันต์นี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเห็นพึ่งๆอย่างเงี้ยบางทีเอาจริงนะ สุขสันต์นี่หูขวาเขาจะแหว่งนิดๆแล้วก็อายุยังไม่มากนักแล้วก็ ด้านบนจะพับลงเล็กน้อย นะแต่ว่าหูด้านขวาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นรอยแหว่ง เนี่ยเวลากระพือจะแหว่ง ส่วนข้างซ้ายจะสมบูรณ์เป็นช้างเพศเมียที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ เดินตามกันไปกับเจ้างา อ่านี่ท่านผู้จัดการ เสด็จนะครับมาสวัสดีปีใหม่เจ้างาเจ้าสุขสันต์ เดี๋ยวขอเขาเดินไปเดี๋ยวดูตัวอื่น นะเดี๋ยวตัวอื่นยังมีเยอะมีให้ดูเยอะ มันจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่านะ
นี่ฉันน่าจะท้องแล้วนะ ท้องมันใหญ่นะทุกคน
เนี่ยดูมันจีบกันดีแท้ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเดินตามกันหรอกนะ อันนี้มันแยกโขลงออกมาต่างหากเลย เล้าโลมเล้าโลม เนี่ยเจ้างาเล้าโลมเจ้าสุขสันต์อยู่ เราใช้งวงกอดคอไว้ สุขสันต์ก็แย่ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ ของสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่ ตอนนี้อากาศก็หนาวลมก็แรง นะเป็นช่วงของการ ผสมพันธุ์ของ ช้าง เดี๋ยวดูซิว่าเจ้างา มีอาการตกมันหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีต่อมน้ำมันไม่มีอาการ เจ้างายังไม่ได้ตกมันยังไม่มีอาการต่อมน้ำมันไหล ถ้าตกมันเนี่ยมันจะมีน้ำมันไหลออกมาจากต่อมหลังตานะครับ เดี๋ยวดูชัดๆ ต่อมน้ำมันบวมเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่มีน้ำมันไหลออกมา ต่อมน้ำมันบวมแล้วนะครับเนี่ย สังเกตตรงหลังตานะครับบวม บวมเยอะแต่ว่าน้ำมันยังไม่ออก ก็แสดงว่ายังไม่ตกมันแต่เริ่มมีอาการ มีอาการเล็กน้อยสำหรับเจ้างา เจ้าสุขสันต์ก็เป็นยังไงอ่ะ ก็ยังจีบกันอยู่ สองคู่ชูชื่น หนุ่มสาว <laughs> เล่นตัวเล็กน้อย มันก็เป็นภาพของความสวยงามภาพของความประทับใจ นะครับสำหรับสัตว์ป่าขนาดใหญ่ นะก็ถือว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกละบรรดาช้างเนี่ย แล้วก็เป็นสัตว์กินพืช แทนที่จะกินเนื้อนะแต่สัตว์กินเนื้อเนี่ยใหญ่ๆก็ไม่มีนะสัตว์บก นี่ก็หยอกล้อกันครับ จีบกันอยู่ ไม่รู้จะตกลงปรงใจกันตอนไหนเราก็ตามดูกันไป นะลุ้นเอาใจช่วย เออ ไปหัวหน้าเดี๋ยวไปดูของใหญ่ ปล่อยให้สองตัวนี้จีบกันไปก่อน ใช่ เออให้ให้มันจีบกันไปเรื่อยๆก่อน